ตามล่าหาของสีชมพูกันค่ะ วันนี้ก็ได้รับภารกิจจากลูกสาวฝาแฝดของฉันก็คือน้องนานินาโนนะคะ บอกแม่แม่ไปหาซื้ออะไรก็ได้ที่เป็นสีชมพู พระเจ้าเป็นภารกิจที่หนักหน่วงหนักอึ้งมากๆ เพราะฉันพื้นฐานเป็นคนที่ไม่ชอบสีชมพูเลยแก แล้วฉันจะซื้ออะไรดีละเนี่ย แล้วก็ไม่บอกด้วยนะว่าเป็นอะไร แต่บอกแค่สีชมพู ทุกคนอ่ะโอเคค่ะ สู้เขาค่ะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าเราจะได้อะไรสีชมพูนะคะ ให้สมวัยนะคะวันนี้ฉันก็แต่งตัวมาแบรนด์ชุติมนต์อีกแล้วไม่ว่าจะเป็นเสื้อเชิ้ตอันนี้สีฟ้านะ แล้วก็สะพายกระเป๋าแบรนด์ชุติมนต์ค่ะ ช่วงนี้ก็แต่งแบรนด์ชุติมนต์นะคะ ทุกวันค่ะเพราะว่าเป็นเสื้อผ้าแบรนด์ของฉันเองนะ ซาริโอซาริใจไหมล่ะฮัลโหลคิตตี้ยังไง เด็กอายุ 12 เนี่ยเขายังใช้ซาริโออยู่ปะคือ ชมพูมันเยอะมากเลยนะ แต่ก็ไม่รู้จะเอาอันไหนดีอะแก จะแก้วน้ำจะกระเป๋า โอ๊ยสับสน108,900ฉันอยู่ในจุดที่ต้องมาหาซื้ออะไรแบบนี้เหรอนี่ <laughs> เพราะอะไรรู้ป่ะเพราะอีพ่อเขาก็ไม่ถนัดเหมือนกัน ภารกิจนี้อีพ่อบอกเชิญอีแม่เลยค่ะ อีพ่อมีหน้าที่รับไปส่งลูกแค่นั้นเองนะคะ ส่วนซื้อของของผู้หญิงเนี่ยต้องเป็นหน้าที่อีแม่โอเคค่ะ ได้เลยจ้ะนะคะ เป็นอะไรที่หนักหนาสากรรจ์เหมือนกันนะคะโอเค สีชมพูนะ เป็นของผู้หญิงนะ อายุ 12 ปีนะ โอเคจ้ะได้เลยค่ะ ลูกสาวแม่แม่ก็เดินแล้วก็ถามหลานว่าเฮ้ยมึง ซาริโอนี่ 12 ใช้ป่ะ หรือว่าเด็กน้อยเกินไป 12 นี่ก็เริ่มแบบเป็นสาวแล้วเนอะ คงไม่ใช้ซาริโอคิตตี้นู่นนี่นั่นหรอป่ะ หรือยังไงดีวะกูก็อยากจับไปทั่วไปหมดแล้วก็เฮ้ยเครียดเว้ยนะ <laughs> สรุปมันไม่ได้อ่ะ มันดูคิคุอโนโนะอโนเนะเกินไปปะวะ แกว่ายังไงโอ้อะไม่ค่อยสันทัดเท่าไหร่เลย เรื่องของพวกนี้แต่ว่าได้รับภารกิจมาแล้วก็ต้องทำให้สำเร็จนะแกเนอะโอเคค่ะ ก็คุยกับหลานหลานบอกอาจอยงั้นไปดูอย่างอื่นไหมล่ะเพราะว่าซาริโอก็ ไม่รู้ว่ามันจะโอเคหรือเปล่าเขาจะชอบไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าน้องนันนิโนก็จะไม่ค่อยได้ใช้ซาริโออะไรประมาณนี้แหละอ่ะงั้นเราไปดูนะคะ ที่อื่นกันต่อแล้วกันนะคะ ไปดูอะไรกันต่อดีนึกไม่ออกเลยนะคะ เครื่องสำอางไหมล่ะไปดูเครื่องสำอางแม่เพราะว่าน้องนีนาโนก็เริ่มแต่งหน้าแล้วนะคะ ลูกสาวฉันเริ่มแต่งหน้าแล้วนะแกเบาๆพอเป็นกระสายอะไรอย่างเงี้ยนะคะยีแม่ก็สนับสนุนสุดฤทธิ์นะคะ อยากให้ลูกสวยค่ะอู้ถ่ายสกายกูเลยเห็นผมงอกไหมนะเห็นเห็บเหาบนหัวกูไหมช่วงนี้ผมงอกมาแล้วประมาณ 4-5 เส้นนะคะ 41 แล้วไงผมงอกแล้วก็แล้วกัน <laughs> ไปค่ะทำภารกิจเราให้เสร็จสิ้นนะคะ เพราะวันนี้เนี่ยธุระร้านสิ่ง everything jingle bell มากๆนะคะ เดี๋ยวเราเดินมาดูแวบๆก่อนนะคะ เพราะอีแม่ชอบมากเลย มาจับดูผ้านะคะ โอเคค่ะ อีแม่ขอแวะนะคะโฆษณาให้ตัวเองสักครู่นะคะ เป็นสปอนเซอร์หลักอย่างไม่เป็นทางการค่ะ อยากได้ลิปนะคะ น้องชาแนลไปทาปากสักนิดสักหน่อยอะค่ะทุกคน เดี๋ยวขอเลือกสีก่อนนะคะ อันนี้ไม่เกี่ยวกับภารกิจลูกเลยนะคะ อันนี้เป็นงานของแม่ที่เป็นแบบว่าเขาเรียกอะไรอะ เพิ่มพลังในการหาของให้ลูกนะคะลิปสติกชาแนลสักแท่งไหมไปทาปากอะไรอย่างนี้นะคะเดินดูไปเรื่อยๆจ้ะอาจจะได้สักแท่งสองแท่งนะคะ ที่ปัดแก้มเบาๆไหนๆเราก็เดินผ่านแล้วนะคะ อย่าให้แบบว่าเวลาเสียเปล่าเขาเรียกว่าใช้เวลาให้คุ้มค่าทุกนาทีดูทีวีสีช่องคลอดนะคะทุกคนอุ้ยสีสวยสดงดงามอลามแท้อยากได้อะยังไงดีวะ ซื้อไม่ซื้อซื้อไม่ซื้อเดี๋ยวขอดูก่อนนะคะจับจ่ายใช้สอยไปเรื่อยๆเวลาเรายังมีอีก2นาทีสุดท้ายนะคะอุ้ยกระเป๋าแบรนด์อะไรสวยๆนะคะ390 บาทสะพายเหมือน1,800นี่เสื้อเชิ้ต390ใส่แล้วเหมือนเท่าไหร่560นะคะ ใครชอบนะคะเสื้อกับกระเป๋าก็เดี๋ยวแจ้งพิกัดที่คอมเมนต์นะคะไปหาซื้อกันได้นะจ๊ะทุกคนและเราก็เข้ามาที่นี่ค่ะเป็นร้านประจำของน้องนานินาโนแล้วจะก็ชอบร้านนี้มากเลยนะชอบมาซื้อของให้ลูกที่ร้านนี้มันน่ารักอะเนื้อปลาละโทนชมพูก็เยอะมากนะคะโอเคค่ะฉันน่าจะได้ร้านนี้แน่นอนเพราะว่าเล็งไว้หลายสิ่ง everything jingle bell มากๆเลยนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะซื้อรองเท้าให้หลานด้วยนะคะอยากจะให้หลานเปลี่ยนรองเท้าค่ะเพราะรองเท้าที่หลานใส่เนี่ยนะคะก็รู้สึกว่าจะเกาเก็บแล้วนะคะอุ๊ย กระเป๋าใบนี้ก็ชมพูนะแต่ไม่เอาดีกว่าเปลี่ยนนะหรือว่าจะเป็นใบนี้ยังไงดีอันนี้ก็ชมพูนะเพราะว่าลูกสาว request ว่าต้องชมพูเท่านั้นนะคะใบนี้ไหมล่ะ จะดูเด็กน้อยหอยสังไปปะวะแกอะไรยังไงโอ้ยของเขาแบบน่ารักทั้งนั้นเลยอะจะชอบมากเลยชอบซื้อกระเป๋ารองเท้าแล้วก็เสื้อผ้าร้านนี้ให้น้องนานินาโนนะคะแต่ว่าถ้าน้องมาเองเนี่ยน้องก็จะแบบเลือกยากนิดนึงเพราะว่าน้องนานินาโนเป็นคนที่แบบช้อปปิ้งเสื้อผ้ายากมากนะคะอีแม่ต้องจัดให้อย่างเดียวค่ะทุกคนจ๋าใบนั้นก็จะดูโตไปเนอะเราเดินดูเรื่อยๆนะคะเพราะว่าของของเขาเนี่ยร้านสิ่ง everything jingle bell มากๆเสื้อยืดไหมล่ะมีสีชมพูด้วยนะสีสันเขาสดใสมากเลยอะส่วนมากร้านนี้ก็จะเป็นชมพูฟ้านะคะพาสเทลนะใครชอบแบรนด์นี้บ้างจะชอบนะชอบให้ลูกใส่แบรนด์นี้มันน่ารักดีนะคะเดี๋ยวเสื้อนี้ไหมล่ะจะดูเด็กเกินไปหรือเปล่าวะแต่ไม่เป็นไรหรอกนะคะอุ้ยอันนี้ก็น่ารักนะอันนี้อยากซื้อให้น้องนาโนเลยอะน้องนาโนเอาไหมลูกถ้าดูคลิปอยู่ถ้าเอาก็บอกแม่เดี๋ยวแม่มาสอยให้นะจ๊ะแม่ก็ไม่กล้าซื้อกลัวหนูไม่เอา อ่ะอุ้ยอันนี้ก็น่ารักนะเสื้อเชิ้ตอีแม่อยากได้ไว้ใส่เองอะเดี๋ยวไปดูเสื้อราวนี้สิเห็นปะร้านนี้เขาก็มีสีชมพูนะคะเยอะแยะมากมายฉันเนี่ยก็อยากจะสอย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 ไปให้ลูกสาวมากเลยนะคะแต่ถ้าลูกกับผัวมาก็จะห้ามนะคะว่าแม่พอแล้วพอแล้วพอแล้วเพราะจอยเป็นคนที่ชอบแบบชอบจับลูกอะเรามีลูกผู้หญิงใช่ปะเราก็อยากให้ลูกสวยน่ารักเนอะจะก็จะชอบจะซื้อพวกเสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้าเครื่องสำอางเครื่องประดับให้ลูกสาวค่ะแต่ลูกสาวก็จะไม่ค่อยอินกับแม่เท่าไหร่นะคะคือจอยชอบให้ลูกแต่งตัวมากๆเลยนะคะเพราะตอนเด็กๆจะชอบแต่งตัวมากจัดจ้านในย่านซอยเปี่ยวนะคะแต่ลูกเนี่ยก็จะไม่ค่อยอินกับจอยเท่าไหร่นะคะอุ้ยเสื้อตัวนี้น่ารักว่ะเอาไหมแกกระเป๋าใบนี้ก็น่ารักเอาไหมชมพูตามที่น้องนานินาโน request ด้วยนะคะเอาไงดีทุกคนคอมเมนต์มาหน่อยอ่ะเก็บก่อนนะคะเราเลือกไปเรื่อยๆนะคะวันนี้กูจะได้สักชิ้นไหมให้ทายกูเดินจนปวดตีนแล้วนะคะสรุปได้โอ้พระเจ้าได้ไป4ชิ้นเลยจ้าจากที่เล็งไว้แค่2ได้4นะคะโอเคค่ะภารกิจนะคะเสร็จสมบูรณ์แล้วกลับบ้านได้ค่ะคุณจอย